โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเผ่าเงือก V สอง นั่นเองนะครับผมทำยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับผมทุกคนต้องมีเผ่าเงือกก่อนนะ ซึ่งอ่าเราจะหาเผ่าเงือกได้จากการสุ่มนะครับผม สุ่มเผ่าตรงนี้เลยนะครับผม ก็จะใช้ทั้งหมดนะร้อยเจมนะครับ เมื่อเราสุ่มเผ่าเงือกได้แล้วนะครับผมให้เราทำการมาเกาะเอ่อไฟนะครับผมกับน้ำแข็ง นี่ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เรามาตรงบ้านตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปข้างในครับผม เราจะคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม แล้วเขาจะบอกว่านะครับผมให้เรานะ มีของตามนี้ครับผมก็คือ มีนี่ครับผมแซลมอนนะหนึ่งร้อยชิ้นนะครับผมแล้วก็ Sea King Fin นะครับผมครีบเจ้าทะเลหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็เลือดเจ้าทะเลนะครับผมอีกสามอัน สามชิ้น โอเคครับผมวิธีการหาปลาแซลมอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าหายังไงนะครับผม ก็จะหาได้จากโลกหนึ่งเลยนะครับ ไปเราไปดูกันเลย โอเคนะครับผมเมื่อเรามาที่โลกหนึ่งแล้วนะครับผมให้เราทำการไปที่เกาะอาลองได้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นเกาะนี้นะครับผมเกาะอาลองเนาะ ก็พวกตัวมันในเกาะนี้นะครับผมก็จะ drop แซลมอนหมดเลยเนี่ยครับผม นี่ครับผมก็จะ drop หมดเลยนะ เราต้องตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้หนึ่งร้อยชิ้นนะครับผม นะ แล้วเราสามารถหาแซลมอนได้อีกที่หนึ่งนะครับผมอีกเกาะหนึ่งก็คือเกาะอ่าสูงสุดนะครับผมก็คือเกาะเลเวลเยอะที่สุดของโลกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมเกาะนี้ ก็จะ drop จากพวกมอนทั้งเกาะนี้เลยนะนี่ครับผม แต่พวกนี้จะตียากหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอึดนะครับผมแนะนำให้ไปตีที่เกาะอาลองนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรามีของทั้งหมดที่ใช้ในการทำเผ่า V สอง แล้วนะครับผม ก็จะมี แซลมอนนะครับผมหนึ่งร้อยชิ้นที่ drop จากเกาะนี้นะครับผมแล้วก็เกาะอาลองนะครับผมโลกหนึ่ง แล้วก็ครีบเจ้าทะเลนะครับผมที่หาจากเจ้าเอานะครับ แล้วก็เลือดเจ้าทะเลนะครับผมอีกสามชิ้นที่หาจากเจ้าทะเลเหมือนกัน ครีบนี้ใช้หนึ่งนะ และอย่างต่อไปที่ทุกคนต้องมีนะครับผมก็คือ Demon Trident นะครับผมก็จะเป็น ดาบอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะ วิธีการได้อันนี้มานะครับผมก็ตีบอสตัวนี้เลยนะครับผมตีจนกว่าจะ drop นะครับ ก็จะตียากหน่อยนะถ้าเลเวลไม่ตัน โอเคนะครับผมเมื่อเรามี ของสามอย่างแล้วนะครับผมแล้วก็ Demon Trident นะครับผมที่เป็นดาบ ให้เราทำการกลับไปที่โลกสองเลยครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเรามาที่โลกสองแล้วนะครับผมให้เราทำการกลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับผมเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม แล้วเขาก็จะให้ quest เรามาอีกนะครับผมว่า ให้เรานะครับผมไปตีเจ้าทะเลนะครับผมจนกว่าจะมีอะไรผิดไปนะครับผมก็คือ เราต้องเอาดาบนะครับผม ของ Trident นี่ครับผม Demon Trident นี่แหละ ไปตีเจ้าทะเลนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับผมเราต้องใช้ดาบอันนี้ตีเจ้าทะเลเท่านั้นนะครับผม สามารถใช้ผลช่วยได้นะครับผม แต่แนะนำว่าให้ใช้ดาบตีจะดีกว่านะครับ ต้องตีจนกว่าเผ่าเรานะครับผมจะขึ้นเลเวลห้านะครับผม เมื่อทุกคนนะครับผมตีจน ขึ้นเลเวลห้านะครับผม ให้เรากลับมาคุยกับ เอ่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม แล้วเขาจะให้เราไปที่เกาะโดฟามิงโกนะครับ เราก็ไปกันเลย เอานะครับผม เมื่อเรามาถึงเกาะโดฟามิงโกแล้วนะครับผม ให้เราทำการมาคุยกับมนุษย์เงือกตรงนี้เลยนะครับผม เมื่อเรากดเข้าไปนะครับผม เผ่าของเราจะกลายเป็น วี สอง เลยนะครับผม สำหรับความสามารถของเผ่า วี สอง นะครับผม เผ่าฉลามนะ ก็จะเพิ่มเลือดได้เร็วขึ้นนะครับผม เมื่ออยู่ในน้ำนะครับผม แล้วก็ว่ายน้ำได้เร็วขึ้น แล้วก็จะไม่โดน damage จากน้ำนะครับผม ก็คือจะไม่มี damage เลยนะครับผม เมื่อเราโดนน้ำนะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ โกงมากเลยนะ โดนน้ำไม่เป็นไรนะครับผม ก็จะว่ายน้ำเร็วขึ้นด้วยนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าทุกคนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.